สวัสดีครับ มาดูกันเล่นอะไรกันนะครับ โอ้ ทำไร โอ้ยจมมิดเลยครับ โอ้
เอาเลย นี่มาได้กันคนโมบ้าวะ
อุ้ย ตรงนี้ดินโลมนะครับ ดูโอ้ โอ้ โอ้เล่นอะไรกันนี่ โอ้โห โอ้ขนาดรถไถลากยังขึ้น โอ้น่าจะสลิงหลุดครับอู้ดูครับ โอ้ สุดจัดสุดจัด แล้วครับ ขับลงมาได้ยังไงครับนี่ โอ้ เดี๋ยว
อะไรที่สุดยอดมากๆเลยครับ
โอ้เป็นอะไรที่ สุดยอดอ้อ อ้าวไปไม่ได้ครับ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว
ขอบคุณเต้นเต้นอยู่
เอาเอาพุ่งเลย อู้ไม่มีปัญหาครับ โบดังฟีดฟีดเลยครับ
มันเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆเลยครับ
เหยียบเหยียบแล้วนะพี่ อุ้ย ฟู โอ้ โอ้ดูดินกระเพื่อมนะ ดินกระเพื่อมเลยครับ เดินเหยียบไม่ได้เลยครับขนาดคนเดินเหยียบยังจะจมนะครับขับลงมาได้ไงก็ไม่รู้ โอ้ โห สุดยอดครับอู้วันนี้ลมแรงมากครับ โอ้ สุดจัดสุดจัด ขอวอหน่อยครับวอหน่อย เปิด โอ้ โอ้ดูครับ ขนาดรถไถ ขนาด ขนาดรถไถยังโอ้ ดูดินครับ โอ้ ครับฝากกดไลค์กดติดตามช่องเอิร์ธสายจกด้วยนะครับสวัสดีครับ